ละความคิดนี่ก็คือสุดยอด เพราะว่าความคิดเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้ เราอะแสดงออกมาทางกายกับวาจาที่ไม่ดี ถ้าหนูสามารถเห็นทันความคิดจนถึงสามารถละความคิดได้เนี่ยก็คือเดินมรรคมาไกลแล้วค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย แม่อนุโมทนากับหนูนะคะ การวางความคิดช่วยละตัวตนได้ไหมคะแม่ โอ้โห ช่วยละตัวตนได้มาก <laughs> ละตัวตนได้มากเลยลูก อันนี้คือเดินมรรคมาไกลมากนะคะ เพราะว่าจริงๆการละความคิดเนี่ยมันเป็นการละระดับอารูปนะคะ การละระดับรูปเนี่ยก็คือการละที่การให้ทานนะคะ การจาคะละความตนี การให้สิ่งของกับคนเนี่ยเขาเรียกว่าการละแบบรูปนะคะ การละแบบอารูปก็คือเป็นนามธรรมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการจาคะอารมณ์โลภโกรธหลง การจาคะอารมณ์แบบโมโหพยาบาทเบียดเบียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วส่วนที่หยกถามแม่เมื่อสักครู่ว่าละความคิดนี่ก็คือสุดยอด เพราะว่าความคิดเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้ เราอะแสดงออกมาทางกายกับวาจาที่ไม่ดี ถ้าหนูสามารถเห็นทันความคิดจนถึงสามารถละความคิดได้เนี่ยก็คือเดินมรรคมาไกลแล้วค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย แม่อนุโมทนากับหนูนะคะ โอเค โอ้โหชื่นใจจังเลยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่อาร์ตหน่อยนะ <laughs> ปกติไม่ค่อยมาเล่นแบบนี้เลย <laughs> โอเคค่ะ ดีใจมากเลยได้มาเจอสาธุค่ะลูก